คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเห็นงูโง่ไหมครับ ลอดซอกกระถางต้นไม้แล้วติด ติด อ้วนเกินไป กูช่วยมึงไงดีเนี่ย อ๋อ โอ้โห ติดอ่ะ ดูมัน นี่หางอยู่นี่ โอ้โห ตัวแบบ ออกไงวะ น้ำยังไม่มี ยังไม่ได้ให้ กูต้องช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย ฮะ แล้วทำยังไงอ่ะ อ้วนอ่ะเราอ่ะ ดูดิ เนี่ย ดูมันไปติดตรงร่องเนี้ย โอ้ งูโง่ ดูมันทำ ใช่ ทำยังไงให้มันติด กูต้อง modify กระถางให้มึงใหม่ใช่ไหมเนี่ย แต่คือประเด็นคือกูจะเอามึงออกมายังไงเนี่ย ปัญหา คือมึงติดอยู่อย่างเงี้ย แล้วมึงไม่ใช่งูคอนไง มึงมันงูเห่าไง ปะโถ เอาไงดีวะ ชิบหายละ โอ้